สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมอยู่กับ nubia Neo สาม ห้าจี ตัวนี้นะฮะเป็น gaming phone ในงบประมาณไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนะฮะที่มาพร้อมกับสโลแกนที่ว่า Born to Win นั่นเองนะครับแล้วถ้าเรามองดูตรงกล่องนะฮะจะเห็นคำว่า เอ ไอ ขึ้นมาตรงนี้นะฮะแสดงว่าตัวเครื่องเนี่ยฮะรองรับในเรื่องของการใช้งาน เอ ไอ ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ ไอ ของเขาทำงานอะไรยังไงได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวผมมาพูดในจุดดีจุดเด่นของตัวนี้กันก่อนนะฮะว่าตัวของเขานะฮะทำอะไรได้บ้างนะครับผมในส่วนแรกเลยนะฮะจะเป็น shoulder trigger นั่นเองนะฮะตรงนี้เราสามารถปรับ shoulder trigger ได้นะฮะว่าจะให้กดยังไงได้บ้างนะครับผมซึ่งปุ่ม shoulder trigger นะฮะจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะฮะสองข้างเลยนะครับเป็น L กับ R นั่นเองนะครับเวลาใช้งานก็แค่กดลงไปบนนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะฮะเราสามารถปรับได้เลยนะฮะว่าฝั่ง L ให้ทำอะไรได้บ้างนะฮะเราก็สามารถเลือกได้แบบนี้เลยนะฮะฝั่ง R ทำอะไรได้บ้างนะฮะเลือกได้แบบนี้เลยนะฮะเวลาใช้งานนะฮะท่านเพื่อนสังเกตดูนะครับ จะมีปุ่มขึ้นมาเห็นไหมฮะเวลาเรากดฝั่งซ้ายถ้าเราเปิดใช้งานแล้วจะมีปุ่มแดงๆขึ้นมากดฝั่งขวานะครับจะมีปุ่มน้ำเงินขึ้นมานะฮะตรงนี้นะครับผม นี่นี่คือ shoulder trigger นะฮะเอาไว้เล่นกับพวกเกม พับจี พวก Free Fire อะไรเงี้ยสนุกแน่นอนนะครับผมหรือจะเล่นเกมอื่นๆก็ได้นะฮะที่รองรับเกม Space นั่นเองนะครับถัดมานะครับผมในส่วนของเกม Space นะครับตัวนี้เกม Space จะเป็นเวอร์ชันที่สามแล้วนะฮะจะมีฟังก์ชันต่างๆมาให้ใช้งานเพียบเลยนะฮะสามารถปรับ performance ของเครื่องได้นะฮะว่าจะเป็นแบบสมดุลประหยัดพลังงานหรือรีดประสิทธิภาพของตัวเครื่องออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็ยังสามารถดู status ต่างๆดู frame rate ต่างๆของตัวเครื่องได้ด้วยนะครับแล้วก็มีแถบเครื่องมือปรับแต่งการใช้งานต่างๆมาตรงนี้เลยนะฮะเราสามารถเลือกปรับแต่งการใช้งานได้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะยังรองรับในส่วนของ bypass charge ด้วยนะครับสามารถกดนะฮะเพื่อใช้งาน bypass charge ได้นะฮะแต่เราต้องเสียบสายชาร์จเข้าไปก่อนนั่นเองนะครับนอกจากเกม Space เวอร์ชันสามนะฮะจะปรับตัวเครื่องให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วนะฮะยังมี เอ ไอ ในส่วนของการตรวจสอบพฤติกรรมของการเล่นเกมมาให้เราด้วยนะครับผมแล้วนอกจากนั้นนะฮะก็ยังมี เอ ไอ ในส่วนของการใช้งานโดยทั่วไปด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโทรสามารถแปลภาษาระหว่างเราโทรได้แบบเรียลไทม์เลยนะครับผมสามารถตั้งได้ตรงนี้เลยแล้วก็หน้าจอของเขานะครับผมก็ให้มาที่หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์แบตเตอรี่ก็ให้มาใหญ่ถึง หกพัน มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ยังมีไฟแสดงสถานะการแจ้งเตือนต่างๆนะครับบนตัวรูปตาตรงนี้เลยนะครับผมต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของงานดีไซน์กันเลยนะฮะงานดีไซน์บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะฮะสีที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะฮะจะเป็น Cyber Silver นะฮะซึ่งถือว่าสีเนี้ยก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับผมในการจัดวางตำแหน่งกล้องของเขานะฮะก็เป็นกล้องแบบหกเหลี่ยมแบบนี้นะฮะจัดวางสองโมดูลอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ฝาหลังของเขานะฮะก็เป็นดีไซน์แบบคล้ายๆแนวไซเบอร์เลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ตรงตาของเขานะยังสามารถปรับเปลี่ยนสีต่างๆได้ด้วยนะฮะแล้วถ้าเรามองดูด้านล่างนะฮะตรงนี้ก็จะมีลำโพงมีช่องชาร์จที่แบบ Type C แล้วก็มีไมค์มาให้ในตัวนะครับผมเมื่อพลิกมาดูด้านข้างฝั่งนี้นะฮะก็จะเจอ shoulder trigger นะฮะที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่นะฮะว่าใช้งานอะไรยังไงนะครับแล้วก็มีปุ่มในเรื่องของปุ่ม power นะฮะที่เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือในตัวด้วยนะฮะแล้วก็ตัดสีแดงแบบสวยงามเลยนะครับแล้วถ้าเราพลิกมาดูด้านบนตรงนี้นะฮะก็จะพบกับไมค์ตัดเสียงรบกวนหนึ่งอันนะครับผมถัดมาในส่วนของด้านข้างฝั่งนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะแล้วก็มีถาดซิมนะครับในส่วนของถาดซิมตรงนี้นะฮะเรายังสามารถใช้งานในเรื่องของ เอส ดี card ได้อีกด้วยนะฮะถาดซิมของเขานะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมสามารถใส่ซิมได้สองซิมนะฮะแต่ซิมที่สองนะฮะเราเลือกได้ระหว่าง เอส ดี card หรือว่าซิมที่สองนะฮะถ้าใครใช้ความจุเยอะๆก็ยังสามารถเพิ่ม เอส ดี card ในตัวนี้ได้อยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะฮะตัวนี้เป็นแบบหน้าจอแบนนะครับผมซึ่งหาฟิล์มหาอะไรติดได้ง่ายดูแลรักษาได้ง่ายนะครับและนี่ก็คืองานดีไซน์โดยรวมนะฮะของ nubia Neo สาม ห้าจี ตัวนี้นะฮะบอกได้เลยว่าสีสันสวยงามนะฮะแล้วก็งานดีไซน์ของเขา สวยงามดูทันสมัยแล้วก็ดูเท่มากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะน้ำหนักดีมากๆนะฮะจับแล้วถนัดมือนะครับถัดมานะฮะเดี๋ยวเรามาดูส่วนของสเปคกันนะฮะว่าสเปคของเขาให้อะไรมาบ้างนะครับในส่วนของ ซี พี ยู นะฮะตัวนี้จะให้มาเป็น Unisoc ที แปดพันสามร้อย นะฮะ Octa Core สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู ให้เป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่า ซี พี ยู ตัวนี้นะฮะก็เหมาะกับการเล่นเกมในระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็หน้าจอของเขานะครับให้มาขนาดใหญ่ถึง หกจุดแปด นิ้วเป็นแบบ Full เอช ดี นะฮะ refresh rate ของตัวหน้าจอนะฮะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์แล้วก็สามารถปรับแสงสว่างสูงสุดของหน้าจอได้ที่ หนึ่งพัน nits แล้วก็ในส่วนของกล้องหลังนะครับผมเลนส์หลักให้มาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลนส์ depth ให้มาที่ สอง ล้านพิกเซลนะฮะแล้วก็ยังสามารถบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ในส่วนของกล้องหน้านะครับก็ให้มาที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะฮะสามารถบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เช่นกันนะครับผมต่อมาในส่วนของแจ็คหูฟัง สามจุดห้า นะฮะตัวนี้ก็ไม่มีมาให้แล้วนะครับแต่ตัวนี้นะครับจะได้มาเป็นแบบลำโพงคู่ ดี ที เอส X Ultra นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ของเขานะฮะให้มาใหญ่ถึง หกพัน มิลลิแอมป์นะครับผมแล้วก็รองรับการชาร์จอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์แล้วก็อย่างที่บอกนะฮะตัวนี้รองรับในส่วนของ Micro เอส ดี card ได้ด้วยนะฮะใครที่จะใส่เมมเพิ่มก็สามารถใส่ได้เช่นกันนะฮะถัดมาในส่วนของ เอ็น เอฟ ซี นะฮะตัวนี้ก็มีมาให้เช่นกันนะครับผมส่วนการสแกนนิ้วนะฮะก็ยังสามารถสแกนนิ้วได้ที่ปุ่ม power ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับ Android สิบห้า นะฮะครอบทับด้วย MyOS สิบห้า นะฮะแล้วก็การกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ ไอ พี ห้าสิบสี่ นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือสเปคโดยรวมของตัว nubia Neo สาม ห้าจี ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวถัดมานะครับเดี๋ยวผมมา test ในส่วนของเกมกันนะฮะว่าตัวเกมนะฮะสามารถเล่นได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับในส่วนของการ test เกมนะฮะผมจะ test อยู่ สี่ เกมด้วยกันนะฮะก็จะมีในส่วนของ อาร์ โอ วี Free Fire Genshin Impact แล้วก็ Asphalt ไนน์ นะครับผมเดี๋ยวผมขอเริ่มที่ตัว อาร์ โอ วี ก่อนเลยนะครับเมื่อเปิดเกมขึ้นมานะครับสังเกตดูด้านล่างตรงนี้นะฮะเขาจะบอกว่าเคลียร์ cache เคลียร์แรมมาให้พร้อมกับการเล่นเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันดับแรกนะฮะก็คือการตั้งค่าของตัวเกม อาร์ โอ วี นะครับในการตั้งค่านี้นะฮะผมจะเปิดสุดทุกอย่างเลยนะครับผมเท่าที่จะเปิดได้นะครับ ก็จะปรับเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของการตั้งค่าสนามรบนะฮะตรงนี้ผมจะปรับ frame rate ให้สูงสุดไว้เลยนะครับผมเท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับเมื่อเริ่มเกมมานะสังเกตได้เลยว่า frame rate ตอนนี้ของเราอยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะครับผม เดี๋ยวลองเล่นไปดูนะฮะว่า frame rate ของเราจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้ก็ฟาร์มป่าไปก่อนนะครับผมจากที่ผมเล่นมานะครับผมรู้สึกว่ามันก็ลื่นดีนะครับผมแล้วก็สีสันของภาพดูครับสีสันสวยงามเลยนะครับผมภาพดูคมชัดมากนะครับ เดี๋ยวรอดูการบวกนะฮะว่าการบวกของเราจะเป็นอย่างไรนะครับผม นี่ครับบวกก็จะเป็นประมาณนี้ฮะโอ้โหเอฟเฟกต์นะฮะก็สีสวยใช้ได้เลยนะครับอันนี้ก็ใกล้จบเกมแล้วนะครับผม frame rate ก็ยังนิ่งๆอยู่นะฮะที่หกสิบ frame rate นะครับผมเรียบร้อยครับจบเกมไปนะครับผมประมาณสิบนาทีนะการเล่นก็ยังลื่นๆนะฮะ frame rate ก็ประมาณหกสิบเฟรมเหมือนเดิมนะครับผมถือว่า อาร์ โอ วี นะฮะเป็นเกมหนึ่งที่เล่นได้แบบลื่นๆเลยไม่มีปัญหานะครับปรับสุดได้สบายๆนะภาพสวยสีสันสวยนะครับผมถัดมานะฮะในส่วนของเกม Free Fire นะครับผมในเกมนี้นะผมก็จะตั้งค่า Shoulder Trigger ด้วยนะฮะ Shoulder Trigger ตรงนี้ที่เขามีมาให้นะครับเพื่อใช้งานในเรื่องของการเล็งแล้วก็การยิงนะครับผมอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเช็คในส่วนของกราฟิกตัวเกมก่อนนะฮะ อันนี้ผมจะปรับเป็นระดับสูงไว้แบบนี้เลยนะครับผมโหมดประสิทธิภาพเปิดไว้นะครับผมก็จะใช้งานกราฟิกประมาณนี้นะฮะ frame rate เปิดสุดเลยนะครับโอเคเรียบร้อยนะผมไปเริ่มเกมกันเลยนะครับในระหว่างรอเล่นเกมนะฮะเดี๋ยวผมตั้ง Shoulder Trigger ก่อนนะครับ เราเลื่อนแผง game space ออกมาแบบนี้นะครับผมจากนั้นกดตรงรูปมือตรงนี้นะครับกดไปเลยนะครับ เมื่อกดมาเสร็จนะครับก็จะขึ้น shoulder trigger มาอย่างนี้นะฮะเราสามารถเลือกปรับได้เลยนะ shoulder trigger เนี่ย นี่ L ให้มาอยู่ตรงไหนนะฮะเราเลื่อนมาแบบนี้ได้เลยนะฮะ R ให้อยู่ตรงไหนประมาณนี้เนาะเล็งกับยิงนะครับเมื่อเราได้ปืนแล้วนะฮะให้เราเช็ค shoulder trigger อีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อใครแบบเซตมาไม่ตรงนะฮะ กดขึ้นมานะฮะตัว L อยู่ตรงเล็งนะฮะส่วนตัว R อยู่ที่ตรงปืนยิงนะครับผมก็จะได้แบบนี้เลยนะฮะ โอเคออกมาปุ๊บเวลาจะใช้ก็ตัว L เนี่ยคือฝั่งนี้นะฮะเป็นเล็งแล้วเห็นไหมฮะส่วนตัว R ยิงนะฮะ ประมาณนี้เลยครับไปลุยกันครับเพื่อนๆดูสีของภาพนะฮะสีสันสวยงามเลยนะฮะดูดิครับสีท้องฟ้าสีหญ้าสีอะไรนะฮะ ใช้ได้เลยนะฮะสำหรับหน้าจอตัวนี้ เรียบร้อยครับ Headshot โอ้โหเล่นง่ายมากครับกดเนี่ยฮะ กด Shoulder Trigger เนี่ยสนุกมากครับ เจอแล้วครับเจอแล้ว เป็นไงล่ะ Shoulder Trigger เรียบร้อยครับเจอรถแล้วครับลองดูนะฮะว่าการขับรถจะเป็นอย่างไรนะครับผม โอ้โหลื่นๆเลยครับเนี่ยฮะสีสันสวยนะฮะดูดิชมทิวทัศน์นะครับ ใช้ได้นะฮะสำหรับตัวนี้นะ สำหรับเกม Free Fire นะฮะเมื่อกี้ก็เล่นได้สนุกมากๆมีปุ่ม Shoulder Trigger นะครับผมทำให้เราเล่นสนุกได้มากขึ้นเลยทีเดียวนะครับผมโดยรวมสำหรับ Free Fire นะฮะเล่นได้แบบสนุกๆนะฮะปรับกราฟิกได้สูงเลยนะครับผมแล้วก็ยังได้สีสันของภาพอยู่ในเกมที่สวยเลยถัดมานะฮะในส่วนของเกม Genshin Impact นะครับผมในส่วนของการตั้งค่าการแสดงผลนะฮะตรงนี้อยู่ในระดับต่ำนะครับผม เอาวิ่งรับเคสอะไรอย่างเงี้ยทำได้สนุกสนุกเลยนะครับผมถือว่าโอเคนะสำหรับเกม Genshin Impact นะใช้งานได้นะฮะแต่ต้องปรับกราฟิกให้มันต่ำลงมาหน่อยนะฮะเพื่อให้การเล่นเกมมันสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับถัดมานะฮะในส่วนของ Asphalt ไนน์นะฮะเกมแข่งรถนะครับผมในส่วน Asphalt ไนน์นะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของการตั้งค่ากราฟิกกันนะครับ การตั้งค่ากราฟิกนี้นะฮะผมปรับคุณภาพสูงแล้วก็ frame rate อยู่ที่หกสิบเลยนะครับ โอ้โหใช้ได้นะครับโอ้โหดูดิ นี่ Asphalt ไนน์ครับผมนี่กับปรับกราฟิกสูงเลยนะครับ นะ โอ้โห นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ครับผมแต่ถ้าจะเอาแบบ smooth ตาเลยนะครับผมอาจจะต้องปรับกราฟิกลงมานิดนึงในระดับกลางนะครับผมจะทำให้การเล่นเกมเนี่ยมันยิ่งขึ้นขนาดปรับกราฟิกสุดนะฮะก็ยังทำได้ขนาดนี้แล้วนะครับผมอันนี้ก็คือเกม Asphalt ไนน์นะครับผมถือว่าโอเคเลยนะใครที่เอามาเล่นแบบแข่งรถนะครับถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบปฏิบัติการกันนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะฮะเล่นอะไรได้บ้างมากน้อยแค่ไหนนะครับอันดับแรกเลยนะฮะก็คือการ touch screen นั่นเองนะฮะ touch ได้แบบลื่นๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะสีสันของหน้าจอนะครับสีสันสวยงามเลยนะครับนี่ขนาดจอ Full เอช ดี นะฮะสีสันยังคมชัดสวยงามแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็อีกอย่างตรงนี้นะฮะถ้าไอคอนตรงนี้เราไม่ชอบเรายังสามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วยซึ่งสามารถเข้ามาในตั้งค่านะครับแล้วก็ยังสามารถตั้งค่าส่วนบุคคล ปรับเปลี่ยนไอคอนต่างๆได้นะฮะมีธีมให้เลือกนะฮะใครที่ไม่ชอบแบบแนวไซเบอร์นะฮะก็ยังสามารถเลือกธีมไอคอนต่างๆแบบปกติได้นะครับผมถ้าเลือกแบบนี้นะฮะก็จะเป็นแบบไอคอนปกตินะฮะเวลาเรามาใช้งานก็จะดูแบบสะอาดหูสะอาดตามากขึ้นนะครับผมส่วนใครที่ชอบแนวไซเบอร์ก็สามารถปรับเปลี่ยนแบบเมื่อสักครู่ได้เลยนะครับถัดมาในส่วนของแผงด่วนตรงนี้นะฮะถ้าเราลากลงมานะฮะจะเจอในส่วนของเมนูการใช้งานต่างๆนะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าเมนูต่างๆตรงนี้ครอบคลุมต่อการใช้งานมากเลยนะฮะถ้าเราเลื่อนดูนะฮะจะเห็นว่าตัวนี้สามารถเปิด เอ็น เอฟ ซี ตรงนี้ได้นะฮะหรือจะใช้ Quick Share ก็มีมาให้นะครับหรือถ้าถัดมานะฮะจะเป็นในส่วนของการ capture หน้าจอตรงนี้ก็ยังสามารถกดได้นะฮะหรือจะเป็นในส่วนของการบันทึกวิดีโอหน้าจอก็มีมาให้เช่นกันนะฮะหรือจะปล่อย Hotspot ก็ทำได้ หรือเราจะแบบ cast หน้าจอขึ้นบนทีวีก็มีเมนูมาให้ใช้งานเช่นกันนะครับถือว่าเมนูต่างๆนะครอบคลุมต่อการใช้งานมากเลยแค่ลากลงมาแบบนี้สามารถใช้งานได้แล้วนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งฮะใครที่ชอบแบบมีปุ่มลอยๆแบบนี้ยังสามารถกดแบบนี้ขึ้นมานะฮะเพื่อเรียกเมนูต่างๆมาใช้งานได้อีกนะฮะตรงนี้เราสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้ด้วยนะฮะว่าอยากให้ตรงนี้มีปุ่มเมนูอะไรขึ้นมานะครับผมซึ่งถือว่า ยู ไอ ของเขานะฮะทำออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับถ้าเรามาดูในส่วนของการตั้งค่านะฮะเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของการแสดงผลนะตรงนี้นะครับเรายังสามารถปรับค่า refresh rate ของตัวหน้าจอได้ด้วยนะฮะอัตราการ refresh หน้าจอตรงนี้นะฮะอันเดิมของเขานะฮะจะเป็นแบบอัตโนมัตินะฮะซึ่งจะประหยัดแบตเตอรี่นะฮะสามารถปรับเปลี่ยน frame rate ตามแอปพลิเคชันตามการใช้งานนะฮะหรือจะบังคับเขาเลยก็ได้นะฮะว่าจะเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ อยู่ที่เราจะปรับได้เลยนะครับผมถ้าเราสังเกตดูตรงนี้อีกนะฮะจะเห็นคำว่า nubia เอ ไอ นะฮะที่ผมเคยบอกเมื่อต้นคลิปนะฮะว่าตรงนี้เขาสามารถแปลด้วย เอ ไอ ได้ด้วยนะครับแปลในที่นี้คือแปลแบบเรียลไทม์เลยนะเวลาเราโทรศัพท์ออกไปหรือว่าเขาโทรเข้ามาเราสามารถกดแปลแบบเรียลไทม์ได้เลยนะฮะนอกจากการแปลแบบเรียลไทม์เรียบร้อยแล้วนะก็ยังมีในส่วนของการสื่อสารอัจฉริยะ ห้าจี ตรงนี้นะฮะซึ่งตรงนี้ฮะเขาจะปรับประสิทธิภาพของการใช้งาน Wi-Fi อินเทอร์เน็ตของเราให้มันดีมากยิ่งขึ้นได้นะครับอันนี้ก็คือโดยรวมในส่วนของ nubia เอ ไอ ที่เขามีมาให้นะแล้วถัดมาในส่วนของคุณสมบัติขั้นสูงนะฮะตรงนี้ปรับเปลี่ยนได้เยอะมากๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นแถบนำทางนะซึ่งจะปรับแบบไม่มีปุ่มก็ทำได้หรือจะแบบมีปุ่มก็ทำได้นะครับผมหรือจะปรับแบบใช้โหมดมือเดียวนะฮะก็ยังสามารถใช้งานได้เปิดใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ C-Pop นะฮะก็คือปุ่มนี้นะครับสามารถเปิดปิดการใช้งานได้หรือปรับแต่งปุ่มใช้งานตรงนี้ได้เองแบบอิสระเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการบันทึกวิดีโอหน้าจอตรงนี้ถ้าเรากดเข้ามาเรายังสามารถที่ปรับเปลี่ยนในเรื่องของไมค์ว่าจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะฮะหรือจะปรับเปลี่ยนคุณภาพวิดีโอว่าบันทึกหน้าจอให้คุณภาพวิดีโอปานกลางสูงหรือต่ำนะครับผมถัดมานะครับผมในส่วนของ Live Island นะครับผมตรงนี้เรายังสามารถเปิดได้นะฮะเป็นการแจ้งเตือนต่างๆนะฮะที่เป็นรูปเกาะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะฮะเรายังสามารถเปิดใช้งานได้นะฮะใครที่ชอบนะครับโดยรวมนะในส่วนของคุณสมบัติขั้นสูงนะบอกได้เลยว่าครบครันต่อการใช้งานนะฟังก์ชันต่างๆมีมาครบเลยนะครับแล้วที่ผมบอกนะฮะตัวนี้เขาสามารถที่จะสแกนนิ้วด้านข้างได้นะให้เราเข้ามาที่ตรงนี้นะฮะการรักษาความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวนะครับเลื่อนลงมานะฮะเราจะเจอคำว่าการปลดล็อกอุปกรณ์นะฮะกดไปได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้นะฮะเรายังสามารถตั้งการสแกนนิ้วด้านข้างตรงนี้หรือสแกนใบหน้าก็ทำได้ที่เมนูนี้เลยนะครับผมซึ่งถือว่ายืดหยุ่นต่อการใช้งานในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับโดยรวมในเรื่องของระบบปฏิบัติการนะผมมองว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะสามารถใช้งานฟังก์ชันต่างๆได้ครบครันนะผมมีฟังก์ชันพื้นฐานมาให้ครบเลยนะครับไม่ต้องโหลดอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับแล้วก็เวลาแคปหน้าจอนะฮะนอกจากจะลากลงมาแบบนี้นะฮะกดแคปหน้าจอนะครับเรายังสามารถใช้สามนิ้วของเรานะฮะลากลงมาแบบนี้แคปหน้าจอได้แล้วนะฮะถือว่าสะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลยทีเดียวนะครับถัดมาในส่วนของหน้าจอนะฮะตัวนี้ให้หน้าจอมาที่ขนาด หกจุดแปด นิ้วนะฮะสีสันของหน้าจอนี่ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็หน้าจอใหญ่ดูได้เต็มตามากๆแล้วก็ในเรื่องของเสียงนะฮะตัวนี้รองรับในส่วนของ ดี ที เอส X Ultra นะครับ
ไร
ตัวนี้เรายังสามารถปรับเรื่องของ อี คิว เพิ่มเติมได้อีกด้วยนะฮะใครที่ไม่ชอบเสียง default ที่เขาปรับแต่งมาแล้วนะฮะเรายังสามารถปรับแต่งเสียงของเราเองได้อีกด้วยนะครับในส่วนของการถ่ายรูปนะฮะการถ่ายรูปของเขานะฮะกล้องหลังที่ให้มา ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะฮะการถ่ายรูปถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะฮะถ่ายรูปออกมาได้คมชัดสีสันสวยงามนะฮะสามารถนำรูปภาพมาใช้งานได้จริงนะฮะแล้วก็ในส่วนของกล้องหน้านะฮะก็ยังมีในส่วนของโหมด Beauty เข้ามาให้ใช้งานด้วยนะฮะสำหรับการถ่ายรูปนะฮะใครที่ชอบปรับ Beauty อะไรต่างๆก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับแล้วก็รูปกล้องหน้านะฮะก็จะได้ภาพคมชัดประมาณนี้เลยนะครับถือว่านำมาใช้งานในเรื่องของการอัพโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆทำได้แบบสบายๆเลยนะครับ
อันนี้คือกล้องหน้าจาก nubia Neo สาม ห้าจี นะฮะลองดูนะฮะว่าภาพที่ได้โอเคไหมนะฮะภาพที่ได้เสียงที่ได้ความละเอียดของภาพสีสันของภาพนะฮะเพื่อนๆซื้อไปนะฮะจะได้ความละเอียดของภาพประมาณนี้เลยนะฮะลองดูได้จากวิดีโอที่ผมถ่ายลงนี้เลยนะครับอันนี้คือวิดีโอกล้องหลังจาก nubia Neo สาม ห้าจี นะฮะลองดูว่าภาพที่ได้เสียงที่ได้นะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะความคมชัดของภาพอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้หรือเปล่านะฮะเพื่อนๆซื้อไปนะฮะจะได้ภาพแล้วก็วิดีโอประมาณนี้เลยนะผมความละเอียดของภาพสีสันของภาพเสียงของวิดีโอนะฮะจะอยู่ในเกณฑ์ที่ประมาณนี้นะฮะที่ผมถ่ายคลิปลงเลยนะครับผม
โดยรวม nubia Neo สาม ห้าจี ตัวนี้นะฮะถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นเกมดูหนังฟังเพลงนะฮะหรือใช้งานโดยทั่วไปนะครับผมแล้วก็ตัว nubia Neo สาม ห้าจี ตัวนี้นะฮะก็มาพร้อมกัน สาม สีด้วยกันนะฮะก็จะมีสี Shadow Black Cyber Silver Titanium Gold นะครับแล้วก็เปิดราคามาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะจะเป็นตัวแรมแปด รอม สองร้อยห้าสิบหก ส่วนภายในกล่องก็ให้อุปกรณ์มาครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเข็มจิ้มซิมสายชาร์จหัวชาร์จแล้วก็เคสของมือถือเองก็ตามนะครับถือว่าให้มาแบบครบๆนะฮะไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะหวังว่าคลิปนี้นะฮะจะมีประโยชน์ต่อการตัดสินใจของเพื่อนทุกคนนะผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ